นี่คือ dolly สัตว์ตัวแรกที่ได้มาจากการโคลนนิ่ง มันเป็นแกะที่มีชื่อเสียงมากที่สุด เหมือนกับต้นเศรษฐีพันล้านที่เกิดมาจากกรรมพันธุ์ของแม่ แต่ในกรณีของ dolly มีมนุษย์เข้ามาเกี่ยวข้อง คุณเอาเซลล์สืบพันธุ์มาแล้วย้ายเซลล์นิวเคลียสออกและแทนที่ด้วยนิวเคลียสจากเซลล์อื่นเช่นเซลล์ผิวหนัง โดยการกระตุ้นด้วยสารเคมีหรือกระตุ้นด้วยกระแสไฟฟ้าเซลล์นี้ ที่บรรจุด้วยสารพันธุกรรมที่สร้างผิวหนังถูกกระตุ้นเพื่อแบ่งและดำเนินการพัฒนาต่อไป ไม่ได้พัฒนาเป็นผิวหนังแต่เข้าไปในตัวอ่อนและจากนั้นเข้าไปในแกะอีกตัวหนึ่ง ลูกแกะนี้มีข้อมูลรหัสพันธุกรรมเดียวกันกับผู้ให้เซลล์ผิวหนังรหัสพันธุกรรมแม่ของ dolly นี่เป็นทฤษฎีที่อยู่เบื้องหลังการสร้าง dolly แต่ในทางปฏิบัติสิ่งมีชีวิตที่เกิดมาจากเซลล์เดียวกันของสัตว์นั้นยุ่งยากมากก็เพราะว่า dolly มาจากแม่ถึงสามตัว แกะตัวเมียที่โตเต็มที่แล้วตัวแรกเป็นแหล่งของเซลล์สืบพันธุ์สารพันธุกรรมของเซลล์ของตัวที่หนึ่งถูกย้ายออกและแทนที่ด้วยเซลล์ที่นำมาจากเซลล์เต้านมของแม่ที่เป็นสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมเป็นตัวที่สอง สุดท้ายเซลล์สืบพันธุ์ที่บรรจุด้วยส่วนประกอบกรรมพันธุ์ของเซลล์เต้านมจะถูกฝังในตัวแม่ตัวที่สามและมันเป็นแม่ที่ให้กำเนิด dolly แต่ dolly เป็นลูกแกะที่มีสารพันธุกรรมเหมือนกับผู้ให้จีโนไทป์นี่เป็นกระบวนการที่ซับซ้อนมาก ตามธรรมชาตินั้นแกะจะมีแม่เพียงหนึ่งตัวสัตว์ที่ประหลาดและมีแม่หลายตัวหาได้น้อยมาก dolly เป็นแกะที่ถูกสร้างขึ้นด้วยการโคลนจากนักวิจัยชื่อเอียนวิลมุตที่ป่วยมาตลอดชีวิตและเสียชีวิตเมื่ออายุยังน้อย แต่ dolly ได้อยู่ในพิพิธภัณฑ์ แปลกแต่ไม่มีเพียงหนึ่งเดียว เพราะนี่เป็นแมวที่ถูกลอกเลียนแบบ นี่คือสนัปปี้สุนัขโคลนนิ่ง และอูชิเป็นวัวโคลนนิ่ง